พบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะพูดถึงวิธีทำอานาปานสติและวิปัสสนานะคะ ต่อเนื่องจาก2คลิป ที่ ผ่านมานะคะ เพราะว่าตามเสียงเรียกร้องเนาะ ทีนี้ก็ช่วง เมื่อวานก็มีคนฝากถามนะคะว่า มีแต่คำถามว่าทำไมเราต้องเป็นเราทำไมเราต้องผิดหวังทำไมเราต้อง ได้รับทุกข์ตรงนี้นะทำไมเราต้องเสียเปรียบอะไรเนี่ยทำไมเราต้องถูกมองในแง่ร้าย นะทำไมเราต้องอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็โดยเฉพาะความเจ็บป่วยนะคะก็มีคนฝากถามมาเรื่องเจ็บป่วยเยอะเลย โรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้นะคะมันเป็นสังขารนะคะมันเป็นสังขารหรือว่า อนุสัยกิเลสที่เราฝังมาหลายภพหลายชาตินะคะชาตินี้เราอาจจะไม่ได้ทำนะแต่ชาติที่ผ่านมานี่เราทำแน่นอน มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกนะ มันจะทำยังไงให้มันหมดไปต้องทำอานาปานสติ วิธีเดียวนะคะ วิธีนี้แหละที่พระพุทธเจ้าให้เรามาว่าหลุดพ้นจากทุกข์ก็คือหลุดพ้นจาก สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละนะคะหลุดพ้นจาก สมุทัยหลุดพ้นจากทุกข์หลุดพ้นจากสมุทัยแล้วเกิดนิโรธก็คือดับทุกข์ได้ดับความคิดได้นะคะแล้วก็เห็นมรรคก็คือทางเดินนะคะทางเดินก็คือ เราจะพบหลังจากที่เราเห็นทุกข์แล้วเห็นสมุทัยแล้วแล้วก็เกิด ดับสิ่งที่มันเกิดกับเราแล้วดับทุกข์ดับความคิดดับกิเลสตัณหาอุปทานแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าอ๋อทางเดินนี้เนี่ยมันเป็นมรรคเป็นทางสายเดียวสายเอกที่ เราจะต้องทำให้เห็นแจ้งตรงนี้นะคะนี่แหละค่ะคือคำตอบนะคะ ฉะนั้น คลิปแรกเนี่ยก็บอกวิธีนะคะเตรียมตัวในปฏิบัติใน1ชั่วโมงนะคะแต่ว่าแม่ก็ได้ทำคลิปละไม่เกิน20นาทีนะคะด้วยข้อจำกัด เมมโมรีหรือว่าในเวลาในโทรศัพท์ในคอมนี่แหละค่ะมันก็เลยแม่ก็จัดเป็นคลิปละไม่เกิน20นาทีเมื่อวานนี้ทำไป2แล้วนะคะก็คือเริ่มสมถะก็คือการทำอานาปานสตินี่แหละค่ะสมถะนี่คือทำให้จิตเราตั้งมั่น จิตรวมเป็นหนึ่งเดียวนะคะจิตตั้งมั่นเป็นอารมณ์เดียวนะคะ มี ความ เห็นสิ่งเดียวตรงนั้นนะคือเห็นลมนะคะสมถะกองนี้ที่แม่พูดนี่คือกองลมนะคะกองลมหรือสมถะ ทีนี้พอเราทำให้จิตหรือสติมาแนบอยู่กับลมหายใจเข้าออกเข้าออกแล้วเนี่ยมันแนบเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จแล้วเนี่ยเริ่มทำวิปัสสนาเลยนะคะเพราะว่าถ้าทำสมถะอย่างเดียวเนี่ยถ้าไม่เคลื่อนความรู้สึกหรือเวทนาตามร่างกายมันจะหลับนะคะมันจะเข้าฌานมันจะเป็นพรหมหรืออรูปพรหมไปนะคะทีนี้เราพลิกจิตที่ เป็นเอกคตาหรือเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยให้ เข้าสู่ความเคลื่อนไหวให้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าถึงศีรษะโดยอาศัยแรงลมนะ สูดลมเข้าไปแรงๆเนี่ย มันจะไปกวนอนุสัยกิเลสทั้งหลายนะคะทั่วร่างกายนะถึงตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า สูดลมจากปลายเท้าขึ้นศีรษะ เบ่งหรือดันลมจากศีรษะถึงปลายเท้าทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆอันนี้คือลมยาว ลมเข้ายาวลมออกยาวนะคะทำไปจากนั้นเรามาศึกษาลมสั้นก็คือหายใจสั้นหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้น ฝึกตรงนี้ก่อน จากนั้น หายใจเข้าสั้นออกสั้นนี้เราก็จะสำรวจไปทีละส่วนนะคะอาจจะกลางศีรษะก่อนหน้าผาก ใบหน้าตาแก้มจมูกปากคางคออะไรพวกนี้นะคะ ท้ายทอยมาถึงคอมาถึงไหล่ถึงปลายนิ้วมือด้านขวาถึงปลายนิ้วมือด้านซ้าย ช่วงบนของร่างกายช่วงล่างของร่างกายนะคะโคนขาขาอ่อนนะคะอ่อนท่อนล่างหัวเข่านะคะขาท่อนล่าง ข้อเท้านะคะแล้วก็ หลังเท้าไปถึงปลายเท้าเลยนะคะเราก็ทีละส่วนอันนี้ใช้ลมสั้นได้นะคะส่วนลมยาวนี่ก็เหมาเลยเหมาเข่งเลยสูดจากช่วงล่างขึ้นข้างบนมันหนึ่งเฮือกหายใจจากนั้นก็ ดันลมออกไปนะคะอันนี้แหละมันจะไปกวนให้ สภาวะอะไรทั้งหลายนะคะข้างในของเราเนี่ยดินน้ำลมไฟให้มันเคลื่อนไหวให้มันปะทุขึ้นมานะคะถ้ามันแน่นิ่งมันแช่อยู่เนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บนะที่พวกเราเป็นกันเนี่ยตรงนี้แหละค่ะนะเหตุผลที่เราไม่ได้มีสติอยู่กับลมหายใจนี่แหละตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้เนี่ยหลายๆคนมีแต่โรคภัยไข้เจ็บนะคะจะเป็นโรคอะไรกันแล้วแต่ อันนั้นเกิดจาก ธาตุสี่แปรปรวนนะคะธาตุสี่ไม่สมดุล นะเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคอะไรทั้งหลายโรคโควิดหรือโรคไข้หวัดไข้อะไรกันแล้วแต่ไม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะอันนี้คือโรคที่มันเกิดจากภายในนะคะ อันนี้แหละค่ะเราอาศัยแรงลมหายใจนะคะเข้าไปกวนเข้าไปกระทุ้งเข้าไปปะทุ นะให้มันปะทุขึ้นมาแล้วก็เกิดเป็นเวทนาและความรู้สึกระดับไปอันนี้คือวิธี ที่เราทำแล้วมันจะดับทุกข์ได้มันจะหลุดพ้นจากทุกข์ได้นะคะเพราะเป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าให้มาโดยตรงเลย พระองค์ท่านก็ฝึกมามากมายนะคะทั้งสมถะและวิปัสสนานะคะวิปัสสนาก็คือการเคลื่อนไหวความรู้สึกหรือเวทนาทั่วร่างกายไม่แช่อยู่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งส่วนสมถะนี่จะแช่อยู่อารมณ์เดียวนะคะจุดใดจุดหนึ่งของร่างกายหรือไปเพ่งอะไรภายนอกนะคะเพ่งกสิณไฟเพ่งแสงสีเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่ ผู้ ที่ล่วงไปแล้วเนี่ยเขาปฏิบัติมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระเทวทัตเนี่ยท่านก็ได้ อภิญญา6สมาบัติ8เลยนะคะเห็นไหมมีอิทธิฤทธิอภินิหารแปลงกายได้เหาะเหินเดินอากาศได้นะคะแต่ยังมีโทสะยังมีกิเลสเต็มหัวใจอยู่นี่แหละค่ะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับอานาปานสติคือไม่มีสติกับลมหายใจไปเพ่งไปจ้องสมถะ อย่างเดียวนะคะฉะนั้นเรามากลับ พลิกจิตสู่วิปัสสนาญาณก็คือให้มีญาณอย่างรู้เกี่ยวกับสภาวะในร่างกายของเราให้รู้เกี่ยวกับดินน้ำลมไฟข้างในนี่แหละ เกี่ยวกับ เวทนาทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรู้สึกทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดต่อเมื่อใช้แรงลมหายใจเข้าไป กระทุ้งนะคะเข้าไปกระแทกเข้าไปกวนนะคะมันเป็นอนุสัยกิเลส มันเป็น ขันธ์สังขารนะคะที่เราสะสมมาหลายภพหลายชาตินะคะฉะนั้น ตัวนี้แหละค่ะลมหายใจนี่แหละที่จะทำให้เรา หลุดพ้นจากทุกข์ได้นะคะสิ่งเหล่านี้นะ สมุทัยนี่มันเป็นต้นตอของทุกข์นะคือความคิดนี่แหละขณะที่เรา เกิดปฏิบัติและเกิดเวทนาขึ้นมาเราอาจจะคิดว่าอ้าวตายแล้วเป็นโรคหรือเปล่าเนี่ย สมมติว่า หายใจเข้าไปเนี่ยมันมึนหัวเนี่ยเอ๊ะเป็นโรค ประสาทหรือเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเป็นโรคเครียดหรือโรคมะเร็งอะไรแล้วแต่คิดอันนี้เป็นสังขารเป็นความคิดที่ทำให้เราเนี่ยสะสมสังขารใหม่ฉะนั้นเวลาเราหายใจเข้านะคะหายใจออกหายใจเข้ามันเกิดเวทนาตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าเราอย่าไปคิดนะคะเราจะไปคิดว่าเป็นโรคนั่นโรคนี่นะคะให้ดูมันเฉยๆนะคะอันนี้มันเป็นเวทนาและความรู้สึกมันเป็นสภาวะของลมหายใจนะคะมันเป็นคุณสมบัติของลมหายใจพอดีเรามีสติที่ไปรับรู้มันที่จริงนะเวทนาเหล่านี้นะเราเห็นอยู่ตลอดเวลามันเกิดอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่เห็นมัน ทีนี้พอเราพลิกจิตสู่วิปัสสนาญาณเอาสติแล้วก็เอาจิตมาดูลมมาสังเกตลมมาเฝ้าดูมาเฝ้าสำรวจดูมันจะเห็นนะคะเห็นเวทนาหรือความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นนะขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออกยิ่งหายใจแรงหายใจยาวหายใจลึกๆเนี่ยมันจะเห็นมากเลยนะคะเห็นชัดเจนและเห็นเวทนานะมันจะเป็นความร้อนเผาขึ้นมาข้างในเลยนะคะ ร้อน เข้าไปเผาผลาญนะคะโรคทั้งหลายเนี่ยมันจะตายหรือว่ามันจะดับเพราะ พลังลมหายใจนี่แหละเพราะว่าเป็นพลังความร้อนนะคะลมหายใจเนี่ยนะพอมันเข้าไปในร่างกายเนี่ยจะเป็นพลังงานนะคะยิ่งกว่าปรมาณูนะคะเป็นพลังงานความร้อนและมันก็ไปทำปฏิกิริยากับธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม นะมันก็จะทำให้ ความเปลี่ยนแปลงนะคะในร่างกายนี่เกิดขึ้นเป็นเวทนาและความรู้สึกนะคะฉะนั้น พอเราทำขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดเวทนามากมายเลย คนที่จะข้ามไม่ได้เนี่ยทำแล้วหยุดเนี่ย เพราะว่าเราข้ามเวทนาไม่ได้บางคนเนี่ยมันจะเกิดเวทนาที่ทางจิตนะคือมันจะเกิดความเบื่อหน่ายมันจะเกิดความขี้เกียจ มันจะเกิดความท้อแท้สิ้นหวัง บางทีมันก็โกรธขึ้นมานะคะเนี่ยคือมันเป็นสังขารที่อยู่ข้างในนะ ที่เราเห็นคนอื่นแล้วหงุดหงิดโกรธหรือว่าไม่ชอบใจหรืออะไรเนี่ยพวกนี้คือสังขารของเราที่มันอยู่ข้างในนะมันผุดขึ้นมา ฉะนั้นที่เราเห็นความโกรธเห็นความท้อแท้เบื่อหน่ายหรือหงุดหงิด แม้แต่เป็นโรคขึ้นมาเนี่ย ให้เราอุเบกขาหรือเฉยๆกับมัน เฝ้าดูอย่างเดียวกลับมาที่ลมนะคะหายใจแรงขึ้นหายใจถี่ขึ้นสูดลมเข้าไปลึกๆยาวๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเวทนาทางกาย นะคะหรือเวทนาทางจิตเราก็กลับมาที่ลมหายใจเข้าหายใจออกที่ลมนี่แหละ สิ่งเหล่านั้นมันจะค่อยอ่อนกำลังลง ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเวทนาหรือความรู้สึกที่ขณะนั้นที่เกิดเฉพาะหน้าตรงนั้นเราอย่าไปคิดอย่าใช้ความคิดว่ามันเป็นโรคนั่นโรคนี่ อย่าเด็ดขาดเลยมันจะเป็นการผิดวิธีนะคะอะไรเกิดขึ้นให้กลับมาที่ความรู้สึกว่าขณะนี้จิตเรารู้สึกเป็นยังไงพอใจหรือไม่พอใจนะคะ พอใจแล้วก็อุเบกขากับมันไม่พอใจก็อุเบกขากับมันอย่าไปให้ค่าให้ราคากับมันนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้เราดับทุกข์ได้นะคะ ดับทุกข์ได้แน่นอนเพราะว่า พอมันผุดขึ้นมาเนี่ยตามพื้นผิวของจิตเนี่ย มันจะเกิดเป็นเวทนาหรือความรู้สึกเจ็บปวดอะไรก็แล้วแต่อึดอัดขัดเคืองหรือร้อนเนี่ยแล้วมันจะดับไป เกิดดับเกิดดับเกิดดับผุดขึ้นมาก็ผ่านไปผุดขึ้นมาก็ผ่านไปนี่แหละค่ะ มันเป็นลักษณะของคุณสมบัติของลมหายใจที่เรามีสติไปรับรู้ไปเห็นมันที่จริงมันเกิดอยู่ตลอดเวลานะเวทนาเหล่านี้นะ บางคนนี่นั่งเล่นไพ่ไฮโลทั้งคืนเนี่ย ค่ำคืนค่ำวันไม่รู้สึกจิตเพราะว่าเราส่งจิตออกมาอยู่กับสิ่งที่อยู่ภายหน้าเราข้างนอกเราเลยไม่เห็นเวทนาหรือความรู้สึก อันนี้มันจะสะสมสังขารใหม่สะสมทุกข์สะสมการเวียนว่ายตายเกิดใหม่ แต่ถ้าใครที่กลับจิตเข้ามาในลมหายใจหายใจเข้าก็ให้รู้เห็นความเคลื่อนไหวของลมหายใจออกก็ให้เห็นความเคลื่อนไหวของลมให้เห็นพลังงานความร้อนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นพลังงานของดินอึดอัดขัดเคืองเห็นพลังงานของน้ำเชื่อมประสานเกาะกลุ่มกัน หรือเห็นพลังงานของลมคือความเคลื่อนไหวพลังงานสั่นสะเทือนทั้งหลายนะคะอันนี้แหละจะทำให้เราหลุดพ้นจาก กิเลสตัณหาอุปทานในขันธ์ห้าของเราได้ เราจะ หลุดพ้นจากความเห็นแก่ตัวนะ ความเป็นตัวเป็นตนของเราเนี่ยยิ่งใครที่มีความเป็นตัวเป็นตนสูงเนี่ยจะเห็นแก่ตัวมากมายเลยนะคะมันก็จะแสดงออกมาเป็นมโนกรรมวจีกรรมและกายกรรมนะคะสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่สังคมรังเกียจมากเลยคนที่เห็นแก่ตัวใช่ไหมเราจะลดความเห็นแก่ตัวก็คือทำอานาปานสติคือมีสติอยู่กับลมหายใจเสมอเสมอนี่นะคะแล้วจะทำให้เราหลุดพ้นจาก ตัวนี้ได้แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะคะทำอานาปานสติโรคใดๆก็แล้วแต่ มะเร็งนะคะ โรคเอดส์โรคโควิดหรือโรคอะไรที่ร้ายแรงเนี่ย มากมายหลายคนที่ทำแล้วเนี่ยโรคมันหายจากผลการทำอานาปานสตินะคะที่จริงแหละเราปฏิบัติเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าจะรักษาโรคแต่พอดีลมหายใจมันเป็นกวนไป กระทุ้ง ไปทำปฏิกิริยากับ สังขารที่อยู่ในจิตใต้สำนึกมันผุดขึ้นมาแล้วก็เป็นเวทนาดับไปเนี่ย พอมันผุดขึ้นมาเป็นเวทนาดับไปนี่มันจะอ่อนกำลังลงนะคะสิ่งไม่ดีในร่างกายทั้งหลายเนี่ย เป็นไขมันอุดตันเป็นพังผืดหรือเป็นเนื้อร้ายเนื้องอกอะไรทั้งหลายเนี่ย มันจะหมดไปเพราะพลังลมนะ มันหมดไปจริงๆนะอันนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านให้มาแล้วก็ แม่ชีที่เอามาพูดได้เพราะว่าแม่ชีปฏิบัตินะคะเอามา ฟังจากคำสอนเสร็จแล้วก็เอามาโยนิโสคิดดูเป็นจินตามยปัญญาตอนแรกเป็นสูตะก่อนเราฟังคำสอนก่อน จากนั้นเราเอามาพิจารณา เห็นตามว่าอ๋อมันน่าจะเป็นจริงก็เลยลงมือปฏิบัตินะปฏิบัติดูลมหายใจนี่แหละ นะคะหายใจเข้าหายใจออก นะคะเขาสอนยังไงเราก็ปฏิบัติตามทำเป็นอนุบาลนะคะเวลาปฏิบัติธรรมต้องทำเป็นอนุบาล ให้เป็นคนที่ ซื่อๆนะคะอย่าไปคิดมากอย่าไปสงสัยลังเลอะไรเขาให้เขียนขีดกอก็ให้เขียนกอให้ขีดคอก็เขียนคออย่างเงี้ยให้วงกลมก็วงกลมอย่างนี้นี่คือทางโลกใช่ไหมคะแต่ทางธรรมเขาบอกให้หายใจยาวแล้วก็ลองทำดูหายใจออกยาวก็ทำดูหายใจสั้นก็ทำดูหายใจออกสั้นก็ทำอยู่ดูอย่างนี้นะคะพอมีอะไรเจ็บปวดขึ้นมาเนี่ย ครูบาอาจารย์ก็สอนให้อุเบกขาอย่างนี้ให้วางเฉยกับมันอย่างนี้นะ คันก็อย่าไปเกาอย่างเงี้ยนะเราก็ปฏิบัติตามนะคะปฏิบัติตามอย่างนี้แหละสิ่งที่มันอยู่ข้างในเราเนี่ยนะมันเป็นความทุกข์ทั้งหลายนะมันบางทีมันปวดขึ้นมาไม่มีสาเหตุบางทีมันป่วยขึ้นมาคลั่นเนื้อคลั่นตัวเจ็บหัวเจ็บ ร่างกายปวดกระดูกกระเดี่ยวอะไรเนี่ยไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยก็มี แต่คนส่วนใหญ่จะไปบอกว่ามันเป็นโรคนั่นโรคนี่ที่จริงนะมันเป็นกิเลสสังขารที่อยู่ข้างในจิตใจของเรานะนี่แหละมันจะดับด้วยอานาปานสติ นะทำดูนะคะนะ หาห้องที่สงบสงัดห้องพระห้องนอนห้องส่วนตัวนะคะปิดเครื่อง มือสื่อสารทุกชนิดตั้งเวลาเลยของแม่ในคลิปละไม่เกิน20นาทีก็ตั้งเวลาไว้เลยนะคะพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรให้บรรพบุรุษอะไรก็แล้วแต่นะคะแผ่ให้สรรพสัตว์จะเจาะจงก็ได้จะไม่เจาะจงก็ได้ได้ทั้งนั้นเลยเพราะว่าขณะที่เราออกจากกรรมฐานเนี่ยจิตเรานิ่งจิตเราสงบจิตเราบริสุทธิ์เวลาเราแผ่เมตตาไปพลังงานที่บริสุทธิ์เนี่ยมันจะกระจายออกนอกกายเราไปนะคะเรานึกเราคิดไปถึงไหนเนี่ยมันจะไปถึงที่เลยนะคะ อันนี้ขณะที่แผ่เมตตาเนี่ยนึกได้คิดได้นะคะส่งจิตออกได้เลยแผ่ออกไปเลยนะคะมันจะแตกต่างกับการทำอานาปานสติและวิปัสสนานะคะช่วงทำอานาปานสติและก็วิปัสสนาเนี่ยเราจะอยู่ข้างในนะ อยู่ข้างในตลอดหายใจเข้าก็อยู่ข้างในหายใจออกก็อยู่ข้างในนะเราไม่ต้องตามลมออกมา แต่ขณะที่เราแผ่เมตตาเนี่ยเราต้องส่งจิตออกส่งไปนึกถึงหน้าตานึกถึงรูปร่างหรือนึกถึงสถานที่ที่เราแผ่เมตตาให้อันนั้นถึงเพราะว่าจิตขณะที่เราออกกรรมฐานเนี่ย มันจะมีพลังมากมายมหาศาล มันจะถึงได้คนที่เขามีกระแสจิตเชื่อมสัมพันธ์กันก็ได้รับนะคะถ้าจิต เหมือนคลื่นนะคะเหมือนคลื่นโทรศัพท์เหมือนระนาบเดียวกัน ถ้าเขาจิต ระนาบเดียวกันกับเราเนี่ยเขาจะรับได้นะคะโดยเฉพาะกระแสนะคะกระแสสั่นสะเทือนนะคะถ้ามันระนาบ เดียวกันเนี่ยได้รับหมดเลยนะนอกจากกระแสแตกต่างกันคนไหนที่จิตใจบริสุทธิ์กับคนที่จิตใจต่ำมากเนี่ยมันจะรับกันไม่ได้เพราะว่าคลื่นมันคนละคลื่นคนละค่ายนะคะฉะนั้น เมื่อทำอานาปานสติและวิปัสสนาจบแล้วเนี่ยแผ่เมตตาได้เลยนะคะกะเวลาให้พอดีพอดีนะคะแล้วก็แผ่เมตตาจากนั้น แล้วก็ ออกจากกรรมฐานนะตั้งเวลาไว้ก็ได้นะคะหรือไม่ต้องตั้งเวลานะคะเอาร่างกายเราว่าเลยเอาหมดคำสอนก็ได้นะคะคำสอนของแม่นี่ จะเอามาเป็น playlist เรียงกันก็ได้เพราะแม่ก็ทำ playlist ไว้แล้วนะคะในธรรมดา YouTube นี่ก็ทำ playlist ไว้นะคะก็เอาไปอัปโหลดได้นะคะจะก๊อปใส่ handy drive หรือว่าอัพขึ้นมาในโทรศัพท์แล้วก็ฟังได้นะใช้หูฟังเสียบหูฟังฟังขณะทำงานได้นะคะไม่จำเป็นต้องนั่งก็ได้นะคะทำงานอะไรทุกอย่างทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันทำได้ทั้งนั้นเลยและจะหลุดพ้นจากความคิด คือสมุทัยหลุดพ้นจากทุกข์ได้แน่นอนนะคะถ้าเราตั้งใจทำจริงๆถ้าเรามีฉันทะคือความพอใจที่จะทำ ถ้าเรามีอิทธิบาทสี่นะคะคือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาอันนี้เป็นคุณสมบัติที่ทำให้เราบรรลุธรรมได้นะคะอิทธิบาทสี่ ขณะที่เราทำอานาปานสติเนี่ยศีลสมาธิของเราสมบูรณ์เลยนะคะครบสมบูรณ์เลย นะคะโพชฌงค์7นะคะโพชฌงค์7จะครบสมบูรณ์เลยนะคะ สติสัมโพชฌงค์สติ อานาปานสติสติสัมปชัญญะจะครบสมบูรณ์พร้อมนะคะนี่แหละการทำอานาปานสติครอบจักรวาลเลยได้ผลแน่นอนดับทุกข์ดับความคิดดับโรคภัยไข้เจ็บดับโรคจิตโรคประสาทได้แน่นอนถ้าเราตั้งใจถ้าเรามีสติอยู่กับลมนะคะรับรองเลยอันนี้เป็นประสบการณ์ของแม่เองเลยนะคะ พอแม่ปฏิบัติเนี่ยแม่ก็จะเห็นทุกข์ จากเห็นทุกข์มันก็ หมดทุกข์ไปแล้วก็จะเห็นสุขทีนี้ทั้งทุกข์ทั้งสุขเนี่ยเราสลัดคืนเลยเราไม่ต้องเอามาละสุขแล้วก็ไม่ติด ทีนี้เกิดความสุขสงบเนี่ยความสงบถ้าจะ ไม่มีลมหายใจมันจะอยู่ในฌานมันจะติดฌานนะคะมันเข้าฌานอันนั้นก็ไม่มีประโยชน์ต้องให้ใช้แรงลมกระตุ้นนะคะหายใจเข้าหายใจออกอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เข้าฌานเพื่อให้มีสติสัมปชัญญะเสมอเสมอ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะ หลุดแน่นอนดับแน่นอนนะคะอันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะพลังเย็นก็จะแผ่ไปหาคนที่อยู่ข้างๆเราด้วยนะคะลองทำดูนะคะไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ ให้กำลังใจนะคะธรรมะสวัสดีค่ะ